เรื่องห้องดนตรีกับเสียงเปียโนสุดหลอน เชื่อว่าหลายๆคนเวลาเครียดๆก็มักจะใช้ดนตรีในการบำบัดให้หายเครียด แต่ทว่าบางเสียงของเครื่องดนตรีนอกจากจะไม่ทำให้หายเครียดแล้ว มันยังพ่วงความหลอนมาเป็นของแถม แบบที่เราต้องจำจนวันตายก็มี ดังเช่นเรื่องราวของครูสาวที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น ซึ่งเธอเพิ่งจะมาทำหน้าที่เป็นครูอยู่ที่นี่ได้ไม่กี่สัปดาห์ และตลอดเวลาของการอยู่ที่นี่ เธอก็มองว่าที่นี่อบอุ่นมาก เพื่อนร่วมงานน่ารัก นักเรียนก็น่ารัก มันทำให้เธอมีความสุขที่จะอยู่ที่นี่ แต่บนคำว่ามีความสุข มันก็มีคำเตือนตามมา เพราะมีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนร่วมงานได้เข้ามาเตือนเธอว่า อย่าอยู่ทำงานดึกให้มากนัก เพราะที่นี่เวลาดึกๆ มันน่ากลัว ซึ่งครูแต่ละคนของที่นี่ก็ไม่เคยอยู่ดึกเลย ซึ่งเธอเองก็รับคำเตือนนั้นมาเก็บไว้ แต่ก็ไม่เคยทำได้สักที และมีอยู่วันหนึ่งที่เธอทำงานดึกกว่าทุกวัน ซึ่งปกติเธอจะอยู่แค่ทุ่มนิดๆ แต่วันนั้นปาเข้าไป3 ทุ่ม งานของเธอก็ยังไม่เสร็จ จนกระทั่งประมาณ3 ทุ่มครึ่ง เธอก็ได้ยินเสียงเปียโนดังมาจากห้องดนตรีที่อยู่ไม่ห่างจากห้องทำงานของเธอนัก แต่ตอนนั้นเธอคิดว่าน่าจะเป็นเสียงครูดนตรีที่ยังไม่กลับ เธอก็เลยไม่ได้สนใจอะไร แถมเธอยังนั่งฟังเสียงเปียโนอันไพเราะนั้นไปเรื่อยๆด้วย จนกระทั่งการเล่นเปียโนมันเริ่มแปลกไป เสียงเปียโนเริ่มไม่เพราะ คล้ายกับคนที่เล่น เล่นแบบไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่ แถมยังมีเสียงร้องไห้ปนมาอีก มันจึงทำให้เธอนั่งฟังแบบนิ่งๆ ก่อนที่จะตัดสินใจเดินออกไปดู เพราะคิดว่าครูที่เล่นดนตรีมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่ทว่าพอมาถึงห้องดนตรี มันก็ทำให้เธอตกใจมาก เพราะที่ห้องตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลย อีกทั้งเปียโนก็ยังมีผ้าคลุมไว้อยู่ แน่นอนว่าสิ่งที่เธอเห็นกับเสียงที่เธอได้ยินก่อนหน้านี้ มันเริ่มทำให้เธอใจคอไม่ค่อยดี เธอจึงรีบหันหลัง เพื่อเดินกลับไปที่ห้อง แต่พอเธอหันหลังปุ๊บ เสียงเปียโนก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับมีเสียงฮัมเพลงเบาๆ ซึ่งเธอก็ยืนฟังแบบนิ่งมาก ก่อนที่จะกลืนน้ำลายเฮือกหนึ่ง แล้วค่อยๆหันกลับไปมอง และพอหันกลับไปมอง มันก็ทำให้เธอต้องอ้าปากค้างกับภาพที่ปรากฏเบื้องหน้า เพราะตอนนี้มีชายชุดดำคนหนึ่งกำลังเล่นเปียโน แล้วฮัมเพลงแบบสบายใจ ก่อนที่เขาจะหันมามองเธอ จนทำให้เธอเห็นว่าหน้าของเขาขาวซีดมาก แถมเขาไม่มีตาดำเลย ตาของเขาสีขาวทั้งดวง และทุกครั้งที่เขาแสยะยิ้มให้เธอ มันดูน่ากลัวมาก แถมตอนนี้เขายังกดเปียโนแบบกระแทกเสียง ปนกับเสียงหัวเราะ และสลับเสียงร้องไห้ไปด้วย ซึ่งพอเห็นแบบนั้น เธอก็กรี๊ดดังลั่น แล้วรีบวิ่งหนีลงอาคารเรียนไป แบบไม่สนใจอะไรเลย จนกระทั่งรปภ.ได้วิ่งมาหาเธอเพราะเธอร้องเสียงดังมากเธอจึงรีบชี้ไปที่ห้องดนตรีแล้วบอกรปภ.ว่าผีหลอกจนรปภ.ต้องรีบพาเธอออกจากอาคารไปก่อนจากนั้นรปภ.ก็เล่าให้เธอฟังว่าห้องห้องนั้นถือได้ว่าเป็นห้องดนตรีสุดหลอนเพราะในช่วงดึกๆของค่ำคืนที่เงียบสงบมักจะมีเสียงเปียโนอันแสนไพเราะแว่วดังออกมาจากห้องนั้นจนทำให้ผู้ที่ได้ยินเสียงรู้สึกเพลิดเพลินดีแต่พอเดินไปดูที่ห้องดนตรีจริงๆกลับไม่มีคนอยู่เสียอย่างนั้นแล้วก็มีเสียงเล่าลือกันต่อๆมาว่าเสียงเปียโนที่ดังออกมานั้นเป็นเสียงวิญญาณของครูสอนดนตรีที่ตายไปแล้วมาคอยเล่นดนตรีให้ครูที่ทำงานดึกๆฟังมันจึงทำให้ไม่มีใครอยู่ทำงานดึกเกินความจำเป็นเพราะไม่ว่าใครที่อยู่ทำงานดึกก็ต้องเจอดีทุกราย และพอเธอได้ทราบถึงที่มาที่ไปของเสียงเปียโนในห้องนั้นหลังจากนั้นเธอก็ไม่เคยอยู่ทำงานดึกๆอีกเลย